รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเป็นรายการเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางเลือกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สวัสดีครับผมหอยพิศัก์นะครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดตอนที่163ตามเสด็จสมเด็จพระนเรศไปคล้องช้าง คุณผู้ชมครับผมมีช่อง YouTube หอยพิศักออฟฟิเชียลเฟซบุ๊กแฟนเพจหอยพิศักแฟนเพจรายการรุ่นเก่าลอกเลีเวอร์ชันพอดแคสต์และรุ่นเก่าลอกเลียในช่อง t i ๊ t o อกชื่อหอยพิศักออฟฟิเชียลฝากติดตามกันนะครับในเทปนี้ขอขอบพระคุณเป็นพิเศษคุณอาชิรวิทย์อันธพันธ์ช่อง y ย u ทูบฮิตเด่นอยุธยาและเพจกรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยานะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย <S <S หัวข้อแรกเอกาสารชั้นต้นสมัยสมเด็จพระนเรศ ก่อนจะเข้าเรื่องการคล้องช้างจับช้างเราควรจะมาดูก่อนว่านี่คือเอกสารที่ถือเป็นเพชรยอดมงกุฎโดยแท้คุณผู้ชมเป็นเอกสารชั้นต้นนะครับชั้นต้นแปลว่าผู้เขียนเนี่ยเคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นเห็น,นเหตุการณ์นั้นด้วยตัวเองเป็น eye witness นะครับเพราะว่าผู้เขียนเนี่ยเขาเคยเข้าเฝ้าสมเด็จพระนเรศวรราชาธิราชด้วยตัวเอง ย้ำขี่เส้นใต้2,500เส้นด้วยตัวเองมาแล้ว3ครั้งคือในพระนคร2และที่พเนียดที่ราชบุรีอีก1น,นะครับแถมยังได้เจอเหตุการณ์สำคัญมาด้วยตัวเองอีกหลายครั้งเขาคนนี้คือ Charles เดอะคูตชาร์ลส์เดอะคูนะครับจริงๆแล้วเขาเป็นพ่อค้าอันจมานีอันนี้เป็นอาชีพหลักนะเป็นชาวเฟลมิชก็คือปัจจุบันอยู่ในเบลเยียมอะซึ่งโชคชะตาเนี่ย พาให้เขาเดียวร่วมเป็นหนึ่งในคณะทูตของโปรโตุเกสเข้าไปถวายพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการแด่สมเด็จพระนเรศของเราช่วงประมาณปีพุทธศักราช2138-39ก็คือหลังจากศึกยุทธหัตถีมาแล้วประมาณสัก2-3ปีและใช้เวลาอยู่ในบ้านเราทั้งสิ้นประมาณสัก8เดือนได้ ตลอดเวลาที่เขาอยู่ที่นี่ก็ต้องผเผชิญกับเรื่องโชคร้ายตกกระไดพลอยโจรหลายรอบมากๆจนในที่สุดนะครับชาร์กส์เดอะคูตและพรรคพวกส่วนหนึ่งก็ได้รับพระบรมราชานุญ,ญาตให้เดินทางกลับมาลากาได้วงเล็บว่าตอนนั้นมาลากาเป็นฐานประชาการใหญ่ของโปรโตุเกสในภูมิภาคนี้นะครับและแน่นอนเมื่อเดินทางกลับมาแล้วชาร์กส์เดคูตก็ได้เขียนเล่าประสบการณ์ทั้งหลายไว้เป็นภาษาสเปนิช นะครับเป็นภาษาสเปนและถูกแปลออกเป็นภาษาต่างๆรวมทั้งภาษาอังกฤษด้วยภาษาอังกฤษเนี่ยมีชื่อหนังสือชื่อว่า The Memoirs and Memorials of Charles the c o u t t Security, Trade and Society in 1 6 t h and 1 7 t h Century Southeast Asia ฉบับแปลภาษาอังกฤษพิมพ์เผยแพร่โดย National University of Singapore Press เมื่อปี2013นะครับคุณผู้ชมหัวข้อต่อไป Charles the c o u t s เข้ามาทำอะไรบ้าง ผมโชคดีมากๆได้เอกสารเวอร์ชันภาษาอังกฤษบางส่วนนะครับของ The m e m o i r s and Memorials of Charles the c o o d Security Trade and Society in 16 and 17 t h Century Southeast Asia จากคุณอาชิรวิทย์อันธพันธ์เจ้าของช่อง YouTube Hidden อยุธยาและได้ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งจากบทความของคุณหนุ่มรัตนะในเพจกรุงเทพทวารวดีสีอยุธยาต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้นะครับเรื่องจุดประสงค์การเข้ามาของ c h a r ์ e s ์เดอะคูชผมขออนุญ,ญาตเล่าแบบย่อๆคร่าวๆเท่าที่ตัวเองจะมีข้อมูลในมือว่า อย่างที่เราทราบกันดีอันนี้ต้องย้อนไปถึงเหตุผลก่อนเมื่อสมเด็จพระนเรศทรงเป็นฝ่ายเอาชนะพระมหาอุปราชาแห่งเมืองพะโคในศึกยุทธหัตถีได้แล้วสมเด็จพระนเรศก็ทรงนำทัพมุ่งหน้าไปบดขยี้เมืองละแวกทันที<ฮ>หลังจากเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ได้ทรงกวาดต้อนผู้คนกลับมาที่อยุธยาตามวิถีของบ้านเมืองสมัยนั้นและในจำนวนคนที่โดนกวาดต้อนมาเนี่ย ก็มีชาวโปรตุเกสที่นับถือาศาสนาคริสต อยู่ในนั้นด้วยนะครับทั้งที่เป็นบาทหลวงก็มีเป็นาศาสนิกชนก็มีทีนี้มีบาทหลวงท่านหนึ่งชื่อว่าโจชเดอร์โมตาโจชเดอร์โมตานะครับท่านเป็นคณะทำง,งานให้กับโปรตุเกสที่เมืองมาลากาด้วยก็ได้พยายามแทงเรื่องซิกแซกต่างๆนานาเพื่อมาขอเข้าเฝ้าสมเด็จพระนเรศของเราในลักษณะของเ,ออเป็นคณะทูตถวายเครื่องราชบรรณาการและอีกในหนึ่งก็เพชรเจรจา ให้ทางอาุุทยาเนี่ยยอมแลกเปลี่ยนเฉลยกับสิทธิทางการค้าต่างๆที่จะได้จากโปรโตเกตและคณะของโปรโตเกตเดินทางจากมาลากามาเข้าเฝ้าสมเด็จพระนเรศหนึ่งในคณะเนี่ยก็มีชาร์ลส์เดอะคูตอยู่ในนั้นด้วยนะครับแวะข้างทางหน่อยหนึ่งเรื่องนี้ผมได้สอบถามคุณอชิรวิทย์อัธพันธ์ได้ความรู้เพิมเ่มเติมมาเยอะแยะเลยนะครับว่าบรรดาพ่อค้าทั้งหลายในโลกเราในยุคจารีตเนี่ย เขาต้องเดินทางไปค้าขายกับบ้านเมืองต่างๆทั่วโลกอยู่แล้วนึกออกไหมเดินเรือกันและไหนๆก็ต้องเดินทางไปหลายที่เนี่ยนะครับพราะค้าพวกนี้ก็มักจะรับจ็อบทำงานให้กับคณะทูตของประเทศมหาอำนาจต่างๆทางทะเลด้วยในหนึ่งก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคณะทูตและอีกในหนึ่งก็เพื่อผลประโยชน์ที่สินค้าตัวเองเนี่ยจะได้เข้าถึง กลุ่มผู้ปกครองและขุนนางที่มีอำนาจของแต่ละบ้านเมืองได้โดยตรงเลยนะครับคือก็มีโอกาสที่จะเอาสินค้าตัวเองไปติดต่อตั้งแต่บนยอดปิระมิดเลยอะ่ะไม่ต้องไต่เต้าจากฐานพิระมิดขึ้นไปเป็นการที่มันวินวินด้วยกันทั้งคู่ทั้งคณะทูตและพ่อค้านึกออกใช่ไหมคุณผู้ชมเอาละซึ่งในการเดินทางมาอายุธยาครั้งนี้คณะของท่านบาทหลวงโมตากับชาร์จเดอะคูดเนี่ยได้มารู้ทีหลังว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยเป็นช่วงพอดีพอดี กับที่สมเด็จพระนเรศเนี่ยสเสด็จออกคล้องช้างนอกอยุธยาในเมืองต่างๆพอดีนะครับแล้วก็มีโปรแกรมจะ,สะเสด็จไปหลายที่ซะด้วย Charles เดอะคูตได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนเรศณพระราชวังหลวงอยุธยาถึง2ครั้งซึ่งในระหว่างนี้ก็จะมีเหตุการณ์ที่มันวุ่นวายร้ายแรงแล้วหลังจากนั้นสมเด็จพระนเรศก็สเสด็จออกไปคล้องช้างที่เมืองสุพรรณซึ่งชาร์กส์เดอะคูต กับคณะย่อยของเขาเนี่ยคือหลังจากมีเหตุการณ์พุ่นวายแล้วเนี่ยคณะย่อยของเขาก็โดนทหารอยุทธยาจับได้และส่งตัวไปถวายเพื่อกราบบังคมทูลขอพระบรมราชานุญาตเดินทางกลับมรากาฐานาบัญชาการของโปรตุเกสต่อไปและหนังสือเล่มนี้คุณผู้ชมครับ คือบันทึกความทรงจำจากการเดินทางของชาร์ลส์เดอะคูทที่เขามาในบ้านเมืองหลายๆแห่งในแถบบ้านเราตอนนั้นและกลายเป็นเอกสารชั้นต้นที่สำคัญสุดๆเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศเพราะเขาคือผู้ที่ได้เข้าเฝ้าด้วยตัวเองโดยตรงซึ่งผมเนี่ยยังไม่เคยเห็นเอกสารชิ้นไหนที่จะมีความ exclusive มากขนาดนี้หัวข้อต่อไปการคล้องช้างที่เมืองสุพรรณ เอกสารที่คุณอชิวรวิทย์ได้กรุณาส่งมาให้ผมเป็นบางช่วงบางตอนของเนื้อหาในบันทึกของชาร์ l e s เดอะคูตฉบับแปลภาษาอังกฤษซึ่งเล่าประสบการณ์ตรงในตอนที่เขาลงเรือพายทวนน้ำขึ้นทางเหนือแล้วโดนทหารนอตุทธยาจับได้อย่างที่บอกก็เลยพาตัวไปถวายสมเด็จพระนเรศซึ่งขณะนั้นพระองค์เสด็จไปคล้องช้างที่เมืองสุพรรณพอดีความตั้งใจของชาร r l e s เดอะคูตกับพรรคพวกคือการจะกราบบังคมทูลขอพระบรมราชานุญ,ญาต ออกจากอายุธยาเพื่อกลับฐานประชาการที่มะละกาอย่างที่บอกแต่เนื่องจากต้องรอให้สมเร็จพระนเรศสรงอนุญาตให้เข้าเฝ้านี่แหละคุณผู้ชมพวกเขาจึงได้ติดตามทีมคล้องช้างและได้เห็นกรรมวิธีการคล้องช้างเป็นของแถมและนี่เป็นกำไรความรู้สำหรับพวกเราชนรุ่นหลังแบบเต็มๆชาร์ลส์เดอะคูต์ ut, เขียนเล่าไว้ว่าพอพวกเขา ลงเรือมาถึงบริเวณที่สมเด็จพระนเรศจะทรงคล้องช้างปุ๊บก็ได้เห็นพระองค์เนี่ยสเสด็จพร้อมกับกําลังพลกว่า2 0,000เลยนะครับและมีเรือที่มีความยาวมากเป็นพิเศษอีกประมาณสักสามพันลำเมื่อเดินทางไปถึงเนินเขาแห่งหนึ่งก็ได้เห็นว่ามีข้อขนาดใหญ่ เป็นคอกขนาดใหญ่ที่สร้างจากไม้ที่พบในบริเวณนั้นเนี่ยเป็นไม้ท้องถิน่นแถมยังมีท่อนซุงขนาดใหญ่ที่ปักเป็นเสาปักลงไปในดินด้วยท่อนซุงที่ปักลงไปในดินนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะหมายถึงเสาตะลุงซึ่งถ้าใครเคยไปหมู่บ้านช้างรวมถึงพะเนตรคล้องช้างที่อยุธยาที่นั่นก็มีเสาตะลุงให้ดูเป็นตัวอย่าง เยอะแยะเลยนะครับเอาละชาร์กส์เดอะคูชบรรยายเพิ่มเติมว่าทางเข้าคอกเนี่ยนะครับมีขนาดกว้างประมาณครึ่งเลกัวครึ่งเลกัวนะครับซึ่งอันนี้มาตราที่มันเทียบกับปัจจุบันเนผมไม่แน่ใจว่ามีขนาดยาวเท่าไหร่ท่านใดมีความรู้ว่าครึ่งเลกัวยาวเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเป็นเมตรในปัจจุบันเนี่ยช่วยบอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับเอาละซึ่งภายในคือช่วงช่วงระหว่างาจะเข้าถึงคอกเนี่ยมีทางเดินที่ค่อนข้างแคบและทําจากไม้ วงเล็บว่าตรงนี้ผมเข้าใจว่าทางเข้าคอกที่บอกว่าแคบและทำจากไม้เนี่ยน่าจะหมายถึงเาสาตะลุงที่ปักเป็นคล้คลายๆกับปีกาปีกาหรือว่าเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านึกออกไหมจากกว้างแล้วก็ค่อยๆสอบทีละหน่อยนะครับไปบรรจบกันตรงปลายนะครับ เนึยที่อยุธยาก็ยังมีให้เห็นอยู่ก่อนจะถึงทางเข้าเนยดเนี่ยจะค่อยๆสอบลงสอบลงคือแคบลงแคบลงจนไปสุดที่ประตูเข้าได้ทีลาตัวนึกออกใช่ไหมวงเล็บหน่อยนึงตอนเป็นช้างป่าเรายังเรียกว่าตัวอยู่นะครับรอให้ฝึกเอามาใช้งานได้แล้วถึงจะเรียกว่าเชือกแล้วถ้าเป็นช้างเผือกก็จะเรียกว่าช้างอันนี้เป็นลักษณะนามของช้างคุณผู้ชมหัวข้อต่อไปเคล็ดลับอยู่ที่ช้างต่อ ความรู้สำคัญที่ผมได้จากบันทึกของ Charles เดอะคูตก็คือเรื่องของช้างต่อนี่แหละคุณผู้ชมช้างต่อคืออะไรช้างต่อคือช้างที่เขาฝึกมาเป็นพิเศษเพื่อทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวล่อหลอกล่อให้บรรดาช้างป่าเนี่ยโดยเฉพาะช้างพลายนะครับช้างเพศผู้เนี่ยเดินตามออกมาจากที่หากินของตัวเองตามออกมาจากป่าเพื่อให้ไปยังสถานที่ที่จะใช้คล้องช้างในที่สุด นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเ,เป็นอคอกที่สร้างขึ้นในป่าแบบในเคสนี้หรือว่าจะเป็นพเนียดก็ตามนะครับซึ่งเมื่อช้างเข้ามาปุ๊บเนี่ยช้างต่อจะทำหน้าที่บังคับให้ช้างป่าเนี่ยที่มีลักษณะดีเนี่ยนะครับเคลื่อนที่หนีได้อย่างยากลำบากจนในที่สุดก็ต้องถูกคล้องมาผูกไว้กับเสาในพเนียดหรือว่าในอคอกนี่แหละคุณผู้ชมและโดยมากช้างต่อ ที่จะใช้เป็นหน่วยหลอกล่อเนี่ยก็มักจะเป็นช้างพังคือเป็นช้างเพศเมียนะครับซึ่งเหตุผลเรื่องนี้เดี๋ยวบันทึกของชาร์ลส์เดอะคูตจะเป็นผู้เฉลยนะครับเขาบอกว่าบรรดาช้างพังหรือว่าช้างต่อที่ถูกฝึกมาอย่างดีเนี่ยจะมีคนนั่งถือไม้อยู่บนหลังช้างอีกทีหนึง่งผมเข้าใจว่าถือไม้บนหลังช้างอาจจะเป็นหอกนะครับ และคนนี้จะทําหน้าที่เป็นคนนําทางด้วยคือนําทางเาค่อยๆตะล่อมช้างให้เดินตามมาจากในป่าเข้ามาสู่ออคอกที่ตั้งไว้ในป่าที่จะเป็นที่คล้องช้างหรืออ,อีกเคสหนึ่งถ้าเข้ามาในอยุธยาก็เป็นในพเนียยนะครับซึ่งช้างพังเหล่านี้จะถูกอันนี้สําคัญนะจะ ถูกทาน้ำมันชนิดหนึ่งซึ่งทำขึ้นมาจากสมุนไพรทารอบๆอบอวัยวะเพศของช้างต่อช้างพังนะครับซึ่งน้ำมันชนิดนี้ชาร์กเดอะคู t บอกว่ามีกลิ่นหอมที่รุนแรงมากๆหอมแรงซะจนบรรดาช้างป่าช้างพลายทั้งหลายเนี่ย ไม่อาจต้านทานความเย้อยยวนได้เลยคุณผู้ชมสุดท้ายก็ต้องเดินตามบรรดาช้างต่อช้างพังมาด้วยความเคลืบอเคลิ้มคือตามต้ยต้ยเลยอ่ะนะครับชาร์กส์เดอะคูตเล่าต่อไปว่าบรรดาช้างพลายเหล่านี้จะเดินตามช้างพังต่อมาจนถึงจุดที่ค่อนข้างจะแคบนะครับคือเข้าปีกาแล้วพวกมันจะโดนบรรดาควานช้างเนี่ย พุ่งเข้ามาล้อมควานช้างเนี่ยเตรียมตัวอยู่แล้วรอบๆทางเข้าพุ่งเข้ามาล้อมรอบแล้วก็ใช้คราดใช้อาวุธในมือเนี่ยย,ยั่วยุนะครับจุดสุดท้ายช้างพวกนี้ก็จะโดนต้อนเข้าไปในจุดที่แคบที่สุดคือคงจะเป็นปลายปีกกาที่มันต่อกับประตูเข้าคอบหรือว่าเข้าเนีดถึงจุดนี้ช้างป่าทั้งหลายจะไม่สามารถถอยกลับได้อีกต่อไปเข้าใจว่าตรงนั้นอาจจะมีช้างต่อที่ทําหน้าที่เอาตัวเบียดคือบังคับให้เดินหน้าอย่างเดียวด้วยคุณผู้ชม หัวข้อต่อไปกำราบช้างป่าอ่านมาถึงตรงนี้มันก็ยังเป็นกรรมวิธีที่ผมพอจะนึกออกบ้างเพราะว่าเคยอ่านเรื่องการคล้องช้างด้วยวิธีจับพเนียดมาบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับแต่ถว่าขั้นตอนต่อไปนี้ที่ชาร์ล e เดอะคูต์กำลังจะเล่าเพราะว่าเขาไปเห็น,นด้วยตาตัวเองเ,ออเกี่ยวกับการคล้องช้างของสมเด็จพระนเรศของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยโดยเขาเล่าว่า พอช้างป่าโดนต้อนเข้าคอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเหล่าควานช้างทั้งหลายจะรีบเอาซุ่งนะครับเอาซุงมาวางกั้นระหว่างช้างแต่ละตัว นะครับย้ําว่าตอนนี้เขายังเป็นช้างป่าอยู่เขายังเรียกเป็นตัวอยู่นะครับลักษณะน้าและเอาหวายมาผูกที่ข้อเท้าของช้างป่าเหมือนกับการเข้าตรวนเมื่อได้คัดเลือกช้างที่มีลักษณะดีจนได้จานวนที่มากพอกับความต้องการแล้วควานช้างก็จะถอดหวายผูกข้อเท้าออกแล้วนําช้างไปผูกไว้กับต้นไม้ก่อนจะปล่อยให้อดน้ําอดอาหารประมาณสัก3ามวันแล้วหลังจากนั้นในแต่ละสัปดาห์ควานก็จะค่อยๆให้อาหารช้างทีละหน่อย ี่อก็น่าจะเป็นวิธีการตัดกําลังของช้างให้อ่อนแอลงเพื่อจะได้ควบคุมได้ง่ายคุณผู้ชมหัวข้อสุดท้ายบทสรุปชาร์ลส์เดอะคูตเล่าไว้ในช่วงท้ายว่า ในการคล้องช้างครั้งที่เขาได้มาเห็นนี้สมเด็จพระนเรศของเราทรงคัดช้างลักษณะดีเอามาไว้ใช้งานได้ประมาณสัก20เชือกส่วนช้างที่เหลือก็ทรงปล่อยกลับเข้าป่าไปอย่างเดิมนะครับโดยนอกจากจะคล้องช้างแล้วในครั้งนี้สมเด็จพระนเรศยังทรงล่ากวางขนาดใหญ่รวมถึงล่าเสือและสัตว์ป่าอื่นๆได้อีกหลายตัวด้วยแล้วหลังจากนี้สมเด็จพระนเรศ ก็รับสั่งให้เขาหมายถึงชาร์กส์เดอะคูตและพักพวกที่มาด้วยกันเนี่ยตามเสด็จไปราชบุรีด้วยจากสุพรรณมุฟไปที่ราชบุรีต่อและณที่ราชบุรีเขาได้เห็นพเนียยที่สมเร็จพระนเรศทรงเลี้ยงช้างเอาไว้ราวสามพันเชือกโดยช้างถูกขังไว้ในโรงเรือนขนาดใหญ่มีเสาไม้ปักลงบนพื้นดินกั้นระหว่างช้างแต่ละเชือกซึ่งชาร์กส์เดอะคูตบอกว่าช้าง จะใช้ตัวเนี่ยถูไปถูมากับเสาที่ว่านี้ด้วยส่วนควานช้างในพเนียที่เขาเห็นในราชบุรีจะ กินนอนบนพื้นดินซึ่งล้อมรอบด้วยขวากหนามทางนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เสือที่มันชุกชุมมากๆในป่าเนี่ยเข้ามาทําร้ายเอาได้ส่วนสมเด็จพระนเรศนั้นชาร์ลส์เดอะคูเล่าว่าพระองค์ประทับอยู่บนหอคอยนะครับหรืออาจจะเป็นเจดีย์อะไรสักอย่างหนึ่งโดยมีทหารรักษาพระองค์เนี่ยประจําการอยู่โดยรอบซึ่งที่ประทับจะล้อมรอบด้วยผ้าสีแดง และพอถึงเวลากลางคืนทหารรักษาพระองค์ก็จะก่อกองไฟขนาดใหญ่เพื่อเอาไว้ป้องกันเสือและลดการรบกวนของมแมลงต่างๆด้วยตรงนี้ <c oughs> ชาร์ลส์เดอะคูตมีการบ่นไว้หน่อยหนึ่งอะคุณผู้ชม คือเขาบอกว่าช่วงตามเสด็จไปสุพรรณเนี่ยพวกเขาแทบไม่ได้นอนเลยอ่ะเพราะว่าโดนยุงช้างตามรังควานอย่างหนักฝรั่งแพ้ยุงนะครับและที่แย่ไปกว่านั้นคือในช่วงกลางคืนเนี่ยจะไม่สามารถพูดคุยส่งเสียงดังได้เลยเพราะว่าถ้าขืนใครกล้าดีจะต้องโดนพระราชอาญาของสมเด็จพระนเรศจนถึงแก่ชีวิตอย่างแน่นอนนะครับในตอนท้ายชาร์ก e ์เดอะคูตบอกว่า สมเด็จพระนเรศวราราชาธิราชโปรโดกล้าวโปรโดกระหม่อมให้พวกเขาเข้าเฝ้าเป็นครั้งที่3ที่พเนียดในราชบุรีก่อนจะพระราชทานพระบรมราชานุญ,ญาตให้พวกเขาส่วนใหญ่นะครับสามารถลงเรือกลับมาละกาได้ตามต้องการต่อไปเอาละคุณผู้ชม ทั้งหมดนั้นคือบางช่วงบางตอนเท่านั้นซึ่งเป็นความรู้เน้นๆเลยอะ่ะจากบันทึกของ c h a r l e s The c o ู t the Memoirs and Memorials of Charles t h e c o ส t เ urity Trade and Society in 16 t h and 17 t h Century Southeast Asia ซึ่งคุณอชิรวิทย์อันธพันธ์จากช่อง y o u t u b e h ิ d เดนอยุธยาได้เอื้อเฟื้อเป็นความรู้แก่พวกเราในเทปนี้นะครับบวกกับบทความจากคุณหนุ่มรัตนะในเพจที่ชื่อว่ากรุงเทพทวารีศรีอยุธยาก็ต้อง ขอขรบพระคุณเป็นอย่างสูงมาอีกครั้งนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมเอกสารอ้างอิงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นแต่ว่าสำคัญอย่างยิ่ง The m e m o i r s and m e m o r i a l s of c h a k s t h e e o u t Security Trade and Society In 16th and 17th Century Southeast Asia พบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ